ครับสวัสดีครับมาอีกแล้วนะครับวันนี้วันที่ 15 ครับ มิถุนา 2022 นะครับ วันนี้เราก็มาเทรดคู่เงินทองนะครับทองนี่จะเป็น 5 นาทีนะครับคู่เงินจะเป็น 1 ชั่วโมงครับ Time Frame H1 นะครับ ทีนี้ก็ยกโลยกไฮเราเหมือนเดิมนะครับ ไฮไฮโลโลเราเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้ เวลาประมาณเที่ยงนะครับสามารถ ความจริงเข้าก่อนเที่ยงแล้วนะครับเข้าประมาณตอนช่วงประมาณ4 โมง 5 โมงนะครับประมาณนี้นะครับ สามารถแตะ ร้อนเรา แต่เราตอนนี้เราใช้ยกโลไฮไม่ใช้ เทคนิคที่ทะลุนะครับ ทะลุแนวรับนะครับหรือแนวต้านนะครับแต่เราใช้เทคนิค Fibo นะครับเข้ามาช่วยในการย้อนกลับนะครับการยก low ยก high ของเรา โดยเราจะมี ดูครับคู่เงินที่สามารถใช้ Fibo ตีแล้วก็น่าจะ เป็นในเทรนที่ เป็น low เป็น high ใหม่นะครับนะครับผม แต่ผมก็ยังไม่ทันได้พูดถึงเรื่อง Fibo นะครับใช้ Fibo ประกอบแต่ว่า เดี๋ยววันหลังๆเราจะมาคุยกันแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้มีคู่เงิน ที่สามารถเข้าได้อยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คู่นะครับ 9 คู่นะครับ โดยที่เรามาดูคู่แรกก่อนครับ AJ นะครับ AJ เราดู Fibo ที่เราตีนะครับอันนี้คือสูตรเฉพาะทางเรานะครับ ที่ค่าวัดนะครับ Fibo ก็ปรับเปลี่ยนนิดเดียวนะครับส่วนมากเราก็เข้า 50นะครับ100ครับเป็นค่า0 100นะครับตาม Fibo ที่เรียนกันมาครับเรามี stop loss อะไรที่เราก็ขีดไว้ตามราคานะครับ นี่ครับถ้าวิ่งมาชนนี้ครับออเดอร์แรกออเดอร์ที่2แต่ผมเขียนเป็นออเดอร์ที่1ออเดอร์ที่2นะครับแต่ความจริงเข้าตั้งแต่ไม้ 50% นะครับ 50% ของ Fibo แล้วนะครับอันนี้ก็ 60 อันนี้ก็ประมาณ 70 กว่านะครับ 72 ปกติ Fibo เดี๋ยวเราจะมาสอนที่หลังนะครับ นี่คู่เงินที่1เริ่มย่อมาแต่ออกพูดตรงๆว่า TP เราอยู่ที่0ครับถ้าถึงแนวต้านนี้ก็คือ TP หรือเราป้องกันความเสียหายคือ23นะครับ อันนี้ก็เริ่มทยอยลงมาแล้วนะครับ จะเป็นยังไงกัน ตัว ของ AJ ครับ AJ แล้วก็ NJ ครับ NJ ก็เหมือนกันครับ ทะลุมาแล้วนะครับ วันนี้ก็มีคู่เงินอยู่ประมาณนี้ครับ9คู่ครับที่เข้าได้แต่ส่วนมากผมก็ชอบเล่นทอง5 นาทีนะครับแต่มันก็ต้องใช้ความ ดู หลายแบบเลยนะครับ เพราะว่าต้องดูทั้ง time frame ชั่วโมง time frame วัน time frame 4 ชั่วโมงครับควบคู่กันไปด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นแกนหลักแต่ว่าเราจะเข้าทองได้ ชั่วโมงหนึ่งก็ถ้าเป็น 5 นาทีก็ประมาณ 12 แท่งครับ มันสามารถทำยก low ยก high ได้ แต่เราก็เจ็บน้อย เล่นหนักเจ็บน้อยนะครับ <laughs> ก็ลองดูครับ เรามี วันนี้ก็จะ มีเข้าสูตรแล้วก็ มี AJ NJ แล้วก็ NCAT นะครับ NCAT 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 ของเรา แตะไม้ 1 ไม้ 2 นะครับ ย่อลงมาแล้วก็ ตัวนี้ก็ถือ NU ครับ NU ยังไม่แตะนะครับ เอามา แล้วก็ NCAT เราครับ NCAT เราอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ดูมา AJ แล้วก็ A ฟังนะครับ แล้วก็ AU นะครับ แล้วก็ A cat นะครับ เรามาดูว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้ว่าจะ ได้ TP เราหรือเปล่านะครับ ลองมาดูกันครับ ครับผม